กราบสวัสดีนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่องอาร์มเองนะครับผม วันนี้ก็หิวข้าวก็เลยว่าจะทำกับข้าวกินสักหน่อยนะครับผม พอดีว่าไปเห็นหมูในตู้เย็นมา เลยว่าจะทำหมูชุบแป้งทอดชิ้นนะครับชิ้นเล็กๆก็จะทำกินตอนเที่ยง พอดีทำงานมาพอดีก็เลย เปิดมาดูในตู้เย็นไม่มีอะไรกินก็เลยไปเจอหมูพอดีครับซื้อหมูไว้ ขั้นตอนแรกเลยนะผมเราก็ต้องก่อไฟ ดังไฟก่อนบ้านผมเรียกดังไฟก่อน ดังไฟบ่ติดบ่ได้เมียเด้เพิ่นว่า เราจะก่อไฟไว้เรื่อยๆมันจะติดไม่ติดก็คอยดูนะผม ต่อไปก็จะเป็นการหั่นหมูนะครับผมแล้วก็ ไปเอาหมูออกจากตู้เย็นมาก็เอามาพักทิ้งไว้ให้น้ำแข็งมันหยุดเกาะหรือว่ามันยังแข็งอยู่ครับ ก็ได้ที่เราก็มาหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้น หั่นตามใจตัวเองเลยครับว่าอยากได้ชิ้นใหญ่ขนาดไหน ไม่ต้องแบบว่าเออต้องชิ้นเท่านั้นเท่านี้ หั่นตามที่แบบว่าเราจะกินเลยนะครับผมถ้าอยากกินเยอะก็หั่นไปเยอะถ้าอยากกินน้อยก็หั่นน้อย สำหรับผมแล้วก็จะเอาพอประมาณครับกินได้ประมาณคาบหนึ่งเหลือสองคาบได้ เผื่อไว้ครับเยอะๆทอดเผื่อไว้สักหน่อย ต่อไปก็จะมาปรุงนะครับหรือว่าเป็นการหมักผมก็เลือกใช้รสดี ใส่เยอะก็เค็มใส่น้อยก็ไม่อร่อย ใส่ให้พอประมาณนะครับผม ก็เลือกคัดสรรกันดูว่าจะใส่ ตามจำนวนเท่าไหร่ เสร็จแล้วเราก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ขยำขยำด้วยมือ ขั้นตอนต่อไปก็ ผสมแป้งครับก็ เลือกเป็นแป้งทอดกรอบโดยเฉพาะนะผมผมก็จะเลือกแป้งแล้วก็น้ำเย็น ก็ใช้น้ำเย็นนะครับผมในการตีแป้งมันจะได้ทำให้แป้งกรอบนะครับผมทอดกรอบ ก็จะมีปรุงรสนิดหน่อยครับเอารสดีใส่กลัวมันจาง <laughs> แล้วก็ตีให้เข้ากันครับคนให้เข้ากันแล้วก็ เอาไข่ครับมาตีใส่เพื่อให้แบบว่าเออมันเกาะเนื้อเกาะอะไรเข้าหรือทอดออกมาแล้วมันเหลืองสวยครับ แล้วเราก็มาเทผสมกับเนื้อเลยเนื้อที่เราหั่นทิ้งไว้ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ พอเราหมักเนื้อหมักอะไรเสร็จนะครับผมเราก็จะมา ตั้งกระทะ ใส่น้ำมันนะครับผมเราก็จะใส่น้ำมันให้ พอประมาณหรือว่าตามที่เรากะเอาเลยครับ ก็กะเอาว่าเราจะใช้น้ำมันเท่าไหร่ก็ ตั้งไฟให้ร้อนครับให้น้ำมันร้อนเดือดๆเราก็จะใส่หมูลงไปมันจะได้ไม่ติดก้นกระทะครับถ้ากระทะเราไม่ร้อน มันจะติดก้นกระทะนะครับผม ก็ใส่ไปเยอะๆเลย ตามใจครับจะทอดเยอะจะทอดน้อยหรือทอดทีละเท่าไหร่ก็แล้วแต่จะทำเลยครับ ตอนนี้ก็ได้ที่พอที่เราจะพลิกหมูแล้วนะครับผม แล้วก็ดูว่ามันน่าจะถึงเวลาพลิกแล้ว เราก็ดูไปเรื่อยๆครับผม ก็พยายามอย่าให้มันไหม้ครับ ถ้าเห็นสีสันมันได้แล้วก็พลิกไปเรื่อยๆ สีเนื้อหมูเราเริ่มเหลืองแล้วครับ เหลืองขึ้นมาแล้ว แล้วก็พยายามอย่าให้มันติดก้นกระทะนะครับผม เพราะว่าเราจะทอดรอบสองมันจะได้ไม่แบบเป็นไม่ไหม้ดำๆขึ้นมานะ นี่ครับ ก็มีสีออกมาเหลืองๆแล้ว เริ่มน่าจะได้ที่แล้ว เราก็ทอดไปอีกสักพักครับ ค่อยๆพลิกไปโอเคนะครับ ก็เริ่มสุกพอที่เราต้องการละ เราก็ตักใส่จานครับ เอาไปพักทิ้งไว้ ให้มันสะเด็ดน้ำมัน หรือว่าบางคนอาจจะมีแบบกระดาษซับน้ำมันก็เอากระดาษซับน้ำมันรองได้นะครับ แต่ผมไม่มี ผมมีแค่จานเปล่าๆ เดี๋ยวผมจะตักใส่จานแล้วเอาไปพักไว้นะครับ ให้น้ำมันมันสะเด็ดออกจากเนื้อหมู เราก็เริ่มทอดรอบสองเลยนะครับ ในส่วนที่เหลือก็น้ำมันมันร้อนอยู่แล้วครับ ก็เอาลงไปเลย ก็เหลือเท่าไหร่ก็ทอดให้หมดครับ ตอนนี้ก็รอแค่เวลาให้มันสุกเหมือนเดิม แล้วเราก็จะพลิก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 มันนะครับ ตอนนี้ก็ยียีให้มันออกครับ ไม่ให้มันติดกันตอนนี้ก็สุกได้ที่แล้วนะผม เราก็จะตักไปรวมกับชุดแรกก็จะไปพัก สีสันก็ได้ครับ ไฟก็แรงไม่ไหม้ ดีนะที่ไม่ไหม้ เพราะว่าเรามืออาชีพอยู่แล้ว ในการทำอาหารนะครับผม ตักไประวังไปนะครับผม กลัวมันหก ตอนนี้เราก็ทอดเสร็จหมดเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ขั้นตอนการรับประทาน การกินก็กินกับข้าวสวยครับ ก่อนจะไปทำงานอีกรอบ ก็กินให้อิ่มครับ กินให้อร่อย Enjoy ครับทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องอาร์มเองด้วยนะครับผม บ๊ายบาย